ครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่กีนะครับ อ่า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อนะครับ อ่า มื้อนี้ อ่า มาชวนพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับ มี อ่า หนึ่ง หนึ่งปลานะครับ เป็นปลาอีตูเพีย กับปลาอีตูเพียบ่หลายดอก แต่ว่าชวนพี่น้องกินนำกันครับ กินแบบพื้นๆครับ กินแบบพื้นๆ บ่ได้เน้น แต่ว่าชวนพี่น้องมากินด้วยกันนะครับ ก็จะมีปลาอีตูเพีย อ่า ใส่ปลาคอ ใส่ปลาคอ ปลาช่อน มะเขือหนึ่งเพื่อหนึ่งใส่ นี่ นี่แม่บ้านหนึ่งใส่นะครับ ดอกผักสาบ อ่า ผักอีนูน ผักอีนูนเพิ่นว่า อ่า ภาษากลาง ดอกผักสาบ อ่า ผักกาดกะหล่ำนะครับ กระส่งสีแซ่บอยู่ดอกครับ พี่น้อง มา มากินนำกัน กินหน่อยกินหน่อย มีหลายกินหลาย เออ ที่ซ้ำอิ่ม บ่ได้เน้น อ่า เอิ้นหยังก็บ่ได้เน้น อ่า อาหารหลายครับผม <laughs> กินแบบบ้านๆ แบบพื้นๆนะครับ มามามาพี่น้องมา อืม แจ่ว ลูกสาวเฮ็ดไว้ให้ ครับ พอดีออกมาแต่ประชุมพอดี แซ่บๆพี่น้อง กะเพียพระอิตุเป็นปลาโขง ดอกผักสาบ ดอกผักสาบผักอีนูน ผักอีนูนเพิ่นว่า ดอกผักสาบยามนี่สิมีราคาแพง บ่ยามใดสิเป็นทุกยาม ดอกผักสาบสิมีราคาแพง ว่าเป็นอาหารป่าตามธรรมชาติเกิด ปีละเทื่อ เกิดปีละเทื่อ แล้วก็มีวิตามินมีสรรพคุณทางยานำนะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาหรือว่าสมัยโบราณโบราณที่เพิ่น แต่ว่าอายุเพิ่นยืนยาวนะครับผมก็อยากยืนยาวคือเพิ่น <laughs> อย่างว่านี้ โดยส่วนตัวแล้วผมก็มักผักนะ ไปตูเพีย กลางเพิ่น ไปตูเพีย ที่ขึ้นซื้อ หากินยากราคาก็แพง สมัยแต่ยังน้อยพอผมเพิ่นลง ลงของแม่น้ำโขงนะ ไปตักซ้อน ไปตึกแห เพื่อเพิ่นสิมาก็สองทุ่มสามทุ่มก็ท่า ท่ากินได้พี่น้อง ท่าแล้วเพื่อพอสิมา สมัยสามสิบสี่สิบปีก่อนห้าสิบปีก่อน เพื่อพอสิมาก็สองทุ่มสามทุ่ม ใส่ปลามากะ ตะกี้เขาสมัยตะกี้เนาะเขามันก็อึด พอสิอึดนี่เฮ็ดเขา อ่า ดำนาเขาบ่มีปุ๋ยคือคุมื้อนี่ เฮ็ดตามธรรมชาตินะครับ เฮ็ดตามธรรมชาติ เขาก็บ่ได้หลายอาศัยแต่ขี้งัวขี้ควาย ก็ถ้าพ่อถ้าแม่ เพิ่นลงโขงหาปลา มาฮอดแล้ว ก็มาเฮ็ด ปัญหาลางเทื่อก็ใส่น้ำหลายๆเด้พี่น้อง เพราะลูกเพิ่นมีหลายคนเด้ อืมใส่น้ำหลายๆ ก็อิ่มอยู่เด้อ กินข้าวบ่อิ่มก็กินน้ำหลายๆพ่อใหญ่เพิ่นว่าพ่อใหญ่เพิ่นสอน อืม ดอก ดอก ดอกอันอิหยังก็ดอก ดอกต้นหอมก็มีเพิ่นใส่มา ออกมาแต่ประชุมพี่น้องเฮ้ย เกี่ยวกับงานกีฬาของอบต.นี่แหละ นะครับ ที่ประชุม ปรึกษาหารือ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้ ไปเป็นพิธีกร งานดำอีก นะครับ ช่วยเหลือสังคมไปพี่น้องเอ้ย แจ่วก็แจ่วไปแล้วเอาแจ่วในอื่นก็บ่แซ่บ แจ่วไปแล้ว อืม ไก่ก็มี คักแท้ๆไอ้พี่น้องลวกดอกเออหนึ่งดอกผักสาบใส่ปลา หากินยากแท้ๆ ที่พี่น้องเห็นจังซี่หั่น ใส่เสื้อบ่ทันมันหิวแห้ง <laughs> มันหิวแห้ง เที่ยงควรเลย ใส่ปลาคอสุดยอด เวลากินใส่ปลาคอแล้วบ่หนาวเพิ่นว่ายามหนาวก็บ่หนาวเพิ่นว่าแม่นอยู่บ่เพราะว่า ถ้าซ่อมเบิ่งก็แม่นของเพิ่นอยู่ล่ะ กับภาษาผัก เป็นหยังคือเห็นสากล่างแน่นี่ กินอยู่ในเฮือนผู้เดียว กินในเฮือน อืม กะหล่ำ กะหล่ำเสื้อผักสาบ ขาดไปแล้ว นี่คือของหมัก กลางเพื่ออะไร กลาง ปลา มันก็ ปลาเพียปลาเพีย ปลาเพียก็จะมีกลาง มี กลางซอยกลางหน่อยสมีสมีแต่กลางยาวๆเอาออกง่ายแต่เนื้อเพิ่นที่ เนื้อเพิ่นที่หอม นุ่ม ซอยก็แซ่บ เหงื่อแตกคือกันพี่น้องเอ้ย แจ่วก็แจ่วปลาแดก อีสานบ้านเฮา อื้อหือ จะสิ ตัวนี้เป็น <coughs> ดอกผักสาบเจ้าเพิ่นหล่นอยู่เรือในจานไม่เหลือดอกเสียวจะจนเบิดผลละ อืม กาดมันยังอยู่อยู่ ดอกผักสาบจะเป็นรส ขมๆนิดๆ เออเป็นสมุนไพรนะ เรื่องสุดท้าย ใส่ปลาคอ ใส่ปลาคอ ชิม อืม อืม ใส่ปลาคอสุดยอดเลย อิ่มพอดีพี่น้อง อาหารกระเบิด กับผมก็อิ่มพอดี ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามักก็กดไลค์ ถือใจกะ กดแชร์ให้นะครับเด้อเพลงกำลังใจให้ ปฏิกิคนป่าเทบาท นะครับช่องปฏิกิคนป่าเทบาท นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ อ๋อนะครับก็ขอให้ พี่น้องที่ติดตามรับชม นะครับจงมีความสุขความเจริญเจริญสุขเจริญสีเจริญมีเจริญมีเจริญมั่ง เจริญสุขขังเจริญพลังอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ